อืบ อื้อหือ บรรยากาศ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะเพื่อนๆ มือผมก็สั่น <laughs> มาก่อนเวลาห้านาที มาก่อนเวลานัดห้านาที ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับวันนี้กล้องสั่นแน่นอน แง่สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์คุยกันได้นะ ไอ้ขาวไอ้ขาวอึ ดูดิเหลืองๆนะอึไอ้ขาวนะเพื่อนๆเรียนพิเศษอยู่ โอ้โห ไม่เป็นไรตั้งใจเรียนก่อน น้องชายไปตั้งใจเรียนก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกริดบอย สวัสดีน้องฟอกดีครับดีครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีน้องพงศธรสวัสดีครับน่ารักจังมาแล้วสวัสดีครับผม มาแล้วสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆนะ มาแล้วดีครับ โอ้โหดูดูวันนี้กบคึกมาก เดี๋ยวขออนุญาตย้ายฝั่งนั่งหน่อยนะครับผมจะได้เห็นน้องกบแบบ อ่า ชัดเจนชัดเจน มาแล้วฮะสวัสดีพี่เกมสวัสดีครับสวัสดีครับนาต้มกดแล้วครับอ่าขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจ <laughs> กบพี่บอลได้ไหมยังไงเอ่ยเลี้ยงกบกี่ตัว ถ้ามีอยู่ทั้งหมดสามสิบกว่าตัวเลยนะตอนนี้มาแล้วสวัสดีครับอยากเห็นไอ้ห้าวไอ้ห้าวไอ้ห้าวนี่นี่นี่เห็นปะนี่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 โอ้ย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 แล้วไปไล่ต่อยไปต่อยไอ้เหลืองจนได้ไอ้ห้าวใจเย็นดี นี่นะครับไอ้ห้าวน่ารักจังขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่เกมสวัสดีครับ น่ารักอ่ะสวัสดีครับผม บินเขียนผิดอ๋อกบที่ตัวที่อ้วนที่สุดอูดนี่อูดอยู่นี่ ถ้าผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันพิมพ์มาอีกรอบได้นะห้าวจะไล่ขี่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับห้าวสมชื่อเลย เจ้าโอกับเจ้าเอใครใหญ่กว่ากันพอๆกันครับ เนี่ย อันนี้เอ นี่เอ อันนี้โอ เห็นปะอันนี้เอ อันนี้โอ เนี่ยดูเลยใครใหญ่กว่ากันเนี่ยเพื่อนๆชอบถามนะครับ เอกับโอใครใหญ่กว่ากันนะครับ นี่ ยืนให้ดูเลย กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ สวัสดีครับ ผมชื่อกาฟิลห้าวสมชื่อเลย สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่ทำอะไร วันนี้พาน้องกบเล่นน้ำเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จครับ เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จ นั่งตัดไปด้วยแล้วก็ดูกบไปด้วย <laughs> ก็เลยมา stream YouTube ขอถามหน่อยครับพี่กลัวกบไหมไม่กลัวครับ อยากเห็นอู๊ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอเบียดอ่างกับไอ้ห้าวเนี่ยไล่กัดคนอื่นครับ ดีครับพี่เกมสวัสดีครับ โอ้เคยกัดไหมโอ้ไม่เคยกัดเลยไอ้ห้าวมาเล่นน้ำดูดูไอ้ห้าวเล่นน้ำ <laughs> โอ้กินเยอะเปล่าเยอะนะ โอ้เป็นตัวที่กินเยอะนะครับผม หรือว่าบิ๊กมากๆเลย ยังไงเอ่ย ถ้าถ้าไปห้าวมันกัดมือพี่อีกพี่จะต้มเลย <laughs> อยากเห็นอูดนอนอูดนอนอูดอยู่ไหนเอ่ยนู่นนอนอูดนู่นนะครับนั่งอยู่นู่นเลย ตัวใหญ่ที่สุดเจ้าโอ๋ ผมชื่อเล่นกาฟิลสวัสดีน้องกาฟิลจับพุงโอพุงโองิ่งโอขออนุญาตจับพุงหน่อยงึ่ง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 อ่าขัดตัวให้โอหน่อยโอลอกคราบอยู่เนี่ยโอลอกคราบอีกแล้วนั่นนั่นนั้นเห็นว่าเดี๋ยวรอน้องโอลอกคราบให้เสร็จก่อนนะน้องยิวสวัสดีครับ ตัวไหนน่ารักน่ารักทุกตัวเลย กินได้ไหมกินได้ครับ แต่เราไม่กินอ่าอุ้ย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 อะไรเนี่ย พี่ไปได้โอมาจากไหนซื้อมาครับ จากฟาร์มอยากให้อยากเห็นเจ้าแคะเจ้าแคะไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาเลยวันนี้ข่าวมันมองโอเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเป็นตัวผู้ครับนู่นไอ้พาซับเดินเล่นอยู่ เห็นปะพาซับเดินเล่น <laughs> พี่เกมอยู่จังหวัดอะไรฉะเชิงเทราครับ แต่เป็นคนมุกดาหารนะบ้านเกิดอยู่ที่มุกดาหารอุ้ยเบียดอ่างกระโดดอู้เบียดอ่าง <laughs> กบกินคนได้ไหม ต้องลองดูนะ <laughs> พี่ตีพุงไอ้ห้าวตีพุงไอ้ห้าวเหรอไอ้ห้าวไม่มีพุงให้ตีอะดิ ผมชื่อโชกุนน้องโชกุนสวัสดีครับจำได้จำได้ อร่อยไหมอร่อยย่างน้องโอได้ไหม เอฟ ซี ครับพี่ขอบคุณครับผม น้องกาฟิลชื่อกาฟิลครับขอบคุณครับมา กบทั้งหมดกี่บาทไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้ขาย ตัวไหนน่ารักน่ารักทุกตัวเลย อยากรู้ว่ากบรอขับได้ หนูเป็นคนใต้นะ อยู่จังหวัดนครศรี นครศรีนะอ๋อโอเคเลยหวัดดีเพื่อนใต้นะครับอยากเห็นเจ้าขนุน ขนุน นี่ไง ขนุน ร้องไหม วันนี้ขนุนไม่ร้อง ยังเช้าอยู่ขนุนร้องตอนเย็น สวัสดีครับแอดสวัสดีครับ ชื่อเกลน้องเกลสวัสดีฮึคุณสวัสดีครับคุณ ห้าวห้าวไอ้ห้าวอึไอ้ห้าวอึทุกคน ไอ้ห้าวอึ <laughs> เนี่ยผอมสุดก็ห้าวนี่แหละนะ ถ้าเป็นบูฟ็อกตอนนี้นะครับผมเนี่ย มีเต่าอยู่ข้างๆบอกด้วย <laughs> กบตัวแรกของพี่คือใครคืออู๊ดครับ มาจากเฟซครับแอนอุ้ยขอบคุณครับผมตามมาจากเฟซใช่ไหมอ่าตัวไหนกัดแรงกัดถ้ากัดแรงนะพวก bullfrog ครับกัดแรงนะผมไปแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะทำไมกล้องพี่กระตุกมันสั่นนะครับผมผมใช้คือ YouTube มันไม่มีระบบกันสั่นให้อ่ะถ้า stream ใน YouTube นะต้องใช้ขาตั้งกล้องแต่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาน้องๆทุกตัวน่ารักขอบคุณครับผมชอบดูพี่มากๆเลยขอบคุณครับไอ้ห้าวกินคนได้ <laughs> มันพยายามกินพี่แล้วน้องพี่น้องน่ารักมากๆขอบคุณครับผมพี่อยู่จะอยู่ได้กี่นาทีให้อยู่กี่นาทีจะให้อยู่กี่นาที <laughs> จะให้อยู่กี่นาทีดีพี่ได้โอมากี่บาทสองพันครับดีครับมาใหม่สวัสดีน้องเคโอมาใหม่ใช่ไหมอ่าฮะขอดูกบเผือกหน่อยกบเผือกนี่ไอ้คุณอยู่นี่คุณน้องคุณอยู่นี่หนึ่งปีดีสุดดีทุกตัวเลยผมชอบทุกตัวนะเอ้ยมันชอบน้ำตกหรือเปล่าเนี่ยมันมาเดินเล่นน้ำเยอะมากเลยอยากเห็นน้องร้องเหรอพี่พูดใต้ได้ไหมไม่ได้เลยพาแข่ง <laughs> อ่ะยื่นโอโอ้ยโหเบียนอ่างกระโดดยื่นโอยื่นโอมาเล่นน้ำนี่พาน้องโอมาเล่นน้ำขัดตัวหน่อยโอโอลอกคราบอยู่เนาะโอเนาะอยากดูพุงโอนี่ไงพุงนี่คือพุงโอพี่เกมไอ้ห้าวกินคนได้ไหม <laughs> โอ้ยถ้ามันกินได้พี่ก็ไม่ได้มา stream แล้วล่ะ <laughs> น้องเบียดอ่างอยู่ไหนนี่ไงไอตัวกระโดดกระโดดเนี่ยตัวดื้อๆเห็นปะเบียดอ่างแหละตัวนั้นน่ะนั่นนั่นกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมีไอ้ห้าวกับไอ้เบียดอ่างเนี่ยดื้อสุดน้องแค่อยู่ในกล่องใช่ไหมใช่ครับอยู่ข้างในบ้านพาแกงได้ไหมรีวิวเต่าน้องเต่านู่นพาซับเดินเล่นอยู่นู่นเห็นปะชอบตัวไหนชอบหนีเที่ยวไม่ค่อยมีนะมันกระโดดออกก็ไปไหนไม่ได้กระโดดออกก็อยู่อยู่ในนี้ก็ไม่มีหนีเที่ยวไม่ค่อยไม่มีพี่อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบห้าครับผมสวัสดีครับเพื่อนว่าสวัสดีครับตัวเล็กที่สุดตัวเล็กที่สุดน่าจะเป็นห้าวนะถ้าเป็น bullfrog ถ้าเป็น horned frog ก็เอ้ยอย่าบอกเอ้ยกล้วยฉาบหายอ๋ออยู่นี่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 โอ้โหข้าหน่อยข้าหน่อยเลยตกใจเบิดเลยกล้วยฉาบหายนะครับนึกว่าไปอยู่ในท้องตัวใดตัวหนึ่งซะแล้วเนี่ยเอ้ยร้องแล้วร้องแล้วอ่าทำไมโอตัวใหญ่จัง <laughs> โอกินเยอะใช่ไหมโอโอทำไมตัวใหญ่จังฮะทำไมสีเหมือนโกโก้เลยพี่ครับอุ้มเบียดอ่างให้ดูหน่อยกล้องอาจจะสั่นนะถ้าไปจับนู่นนั่นนี่เยอะๆนะอยากกินต้มห้าววันนี้น้องกล้วยฉาบอ่านไม่ทัน <laughs> อ่าเบียดอ่างอยู่นี่ถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะกล้องสั่นไหมร้องเก่งเก่งมากเลยชอบตัว ตัวไหนชอบกัดกัน ไม่ค่อยกัด ถ้ากัดกัดคนอื่นก็จะเป็นไอ้ห้าวนะ ไอ้ห้าวนะครับ ที่กัดคนอื่นหน่อย นอกนั้นก็ไม่ค่อยกัดนะ งือ โอ้โห โดดไปโดดมาแล้ว ตัวไหนร้องเก่งที่สุด ร้องเก่งต้องไอ้นั่น ไอ้ขนุนเลย ร้องเก่งสุดละ มีตัวใหม่ก็ร้องเก่งนะ เดี๋ยวเปิดตัวก่อน เดี๋ยวค่อยเอามา stream นะครับผม หนูคิดว่าหนูสอบ พี่คิดว่าหนูสอบได้ที่เท่าไหร่ ที่หนึ่งหรือเปล่า เบียดอ่างน่ารักมาก ทำไมผมรู้สึกว่างูตัวใหญ่ <chuckles> อ๋อ กบตัวใหญ่ใช่ไหม อูฐตัวใหญ่เหรอ พี่มีกบกี่ตัวครับ มีสามสิบ สามสิบกว่าตัวครับผม เอาไอโอมาจากไหนซื้อครับผม ซื้อมาเลี้ยง ไอ้ อันนี้ไอเอเนี่ยไอเอ ไอ้นู่นไอโอเห็นไหมนู่น <chuckles> โอ้แป๊บเดียวสิบนาทีแล้วนะ เรามา stream กันแป๊บเดียวสิบนาทีแล้ว สามเกรดสามจุดศูนย์ศูนย์โอ้เก่งมากเลย สมัยพี่อยู่ประถมพี่ได้หนึ่งจุดเก้าสาม <chuckles> มันคือถังแก๊สหรือเปล่านั่นน่ะสิ <chuckles> กี่บาทไม่ได้ขายครับเลี้ยงสวยงามตัวไหนขี้เกียจที่สุด โอ้ห้าวมีเรื่องตีกับเพื่อนเยอะไหมตลอดห้าวอะหาเรื่องเขาตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยมันก็มาทำอะไรกับเบียดอ่างไม่รู้นะ เบียดอ่างตัวใหญ่ห้าวตัวเล็กเห็นไหมอ่าพาพาโอไปทำแกงได้ไหมทำทำไม <chuckles> ทำไมพี่ต้องเอาน้องกล้วยฉาบอยู่บนถ้วยกลัวไอ้ห้าวจะกิน เล็กที่สุดไอ้ห้าว ถ้าเป็น bullfrog ถ้าเป็น horned frog ก็กล้วยฉาบครับผม พี่อุ้มเบียดอ่างกับโอได้ไหม โออุ้มไม่ได้ครับตอนนี้ ตัวไหนอึอึก็อึทุกตัวเลย พี่ได้เล่นเกมไหมเล่น อาร์ โอ วี ครับ ผมได้เกรดสามจุดหนึ่งสี่ โอ้ทำไมมีแต่คนเก่งๆจังเลยเนี่ย พี่เกมโง่อยู่คนเดียวเนี่ย <chuckles> มีใครโง่เป็นเพื่อนผมไหมเนี่ย <chuckles> อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์เกือบทุกตัวเลย โอ้เคยกัดพี่ไหมโอ้ไม่เคยกัดนะ จับกบธรรมชาติได้ไหมได้ครับผมจับมาเลี้ยงได้นะกบธรรมชาติก็ อ่า นี่สายพันธุ์ผสมข้ามสายพันธุ์ได้ไหมไม่ได้ครับ สอบได้สามจุดเก้าสามพูดจริงอ่ะอุ้ยไอ้ห้าวไงห้าวนายยานะห้าวไอ้ห้าวออกเว้ยเพื่อนๆห้าวออก นี่ การจับกบที่ถูกต้องนะครับ เราต้องเข้าจากด้านหลังนะ เราจะไม่เข้าจากด้านหน้านะครับผม ดูไลฟ์พี่เกมไปเล่นเกมไป ผลสอบยังไม่ออกเลย ตัวไหนวิ่งเร็วสุดห้าว สอบได้ที่สิบสองครับผม โอ้ คนในห้องมีสิบสามหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> ผมน่าจะได้ที่สอง อืม ห้าวต่อยคนอื่นอีกแล้ว ห้าวเลือดร้อน ห้าวหนีเที่ยว <laughs> พี่ครับ เปลี่ยนเบียด หึ แป๊บนึง กบต่อยกันหรือเปล่า เบียดอ่างหนูขอดูเบียดอ่างหน่อย เบียดอ่าง นี่ไง เบียดอ่างอยู่นี่นะ เนี่ยเนี่ยเบียดอ่าง โอ้ย ไม่โฟกัสนะ เบียดอ่าง อยากเห็นโอเดิน นู่นโอนอนเล่นอยู่นู่นละ โดนห้าวกัดกี่ครั้งแล้ว โดนไปครั้งเดียวครับผม คนในห้องมียี่สิบสองคน พี่ร้อนไหม วันนี้อากาศดีมากวันเนี้ย ผมได้เกรดสี่ ระวังห้าวงับนะครับ อุ้ยอุ้ยเบียดอ่าง เบียดอ่าง เอ้า ว่าไงพาซับ พาซับ เป็นยังไงมาอย่างนั้น หึ และเป็นอย่างนั้นมาได้ยังไง นะ พาซับมาตรงนี้ได้ยังไง ฮอนฟอกว่ายน้ำได้น่ารักมาก <laughs> มีกบกี่ตัว สามสิบกว่าตัวครับผม ห้าวเคยกัดพี่ไหม เคยครับ เคยกัดครั้งหนึ่งครับผม พี่ชอบกบอะไร บูฟอก ฮอนฟอก กบสวยงาม ชอบหมดเลยครับ เต่าเลี้ยงมาจากไหน เลี้ยงซื้อมาจากฟาร์มครับ เต่าซูคาต้าตกใจเบียดอ่างพุ่งใส่กล้อง <laughs> ผมติดตามพี่ ยังไม่รู้อะไรเลย อ๋อ ติดตามคลิปผม ผมติดตามพี่คิดผมคิดพี่ผมยังไม่รู้อะไรเลย จับหัวพาซับ มันไม่ค่อยให้จับดิ เต่ามันจะห่วงนะหัวมัน อยากรู้อะไรทำไมลูกออสไม่ยอมขึ้นบกอายุหนึ่งปี เฮ้ย มีเหรอ โอ้โห โหดร้ายทารุณมาก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมกบผมแบบ เกรี้ยวกราดจังเลยเนี่ยวันเนี้ย เกรี้ยวกราดอย่างนี้ อุ้ยโห ไอ้วัฒนยุก็กระโดดแล้วนะเพื่อนๆนะ ถ้าผมอ่านไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะ คุณบุญรอดทำอะไรอยู่ <laughs> นะของพี่ซันคนละช่องแล้ว ถ้าผมอ่านไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะ กบตัวไหนแพงสุด ไม่รู้เหมือนกันครับ เลี้ยงสวยงาม งุ้ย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 งึ้งไปแล้ว เฮ้ย ห้าว ห้าวนายทำอะไรลงไป สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> อูดไปไหนนู่น อูดอยู่นู่นครับผม นั่งเล่นกับพี่เบิ้มเนี่ย อูดอยู่นี่ เออ อูด อูด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อูดเป็นผู้หญิงนะ ขอดูโอหน่อย นี่ไง โออยู่นี่ โอกำลังลอกคราบอยู่นะครับผม หืม โอกำลังลอกคราบอยู่ เออ เอิบ ผมคิดว่าน้องไม่ชอบกล้อง <laughs> ดูพี่มาหลายคลิปเพิ่งรู้ว่าผมลืมติดตาม อ๋อ โอ้ย กดติดตามเลย ระวังห้าวหิวและกัดนิ้วนะ ห้าวไปไหน ห้าวกระโดดอยู่เมื่อกี้ นี่นี่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่ข้างหน้าวัฒนยุ อ๋อ ค่าน้ำเหรอ ประมาณ สามถึงห้าร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง ผมเลี้ยงกบ มันก็หนีเที่ยวทุกวันตอนเช้ากลับมา โอ้ ดูแคระ เจ้าแคะไม่ได้เอาออกมาครับ อุ๊ย ตาแป๋ว วันนี้น้องยังไม่ปล่อย เลยออกมาดีแล้วพี่ ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อ <chuckles> เฮ้ย เนี่ยอีกหน่อยก็เททิ้งอยู่ดีนะครับน้ำนะ ก็เอาน้องกบเข้าอยู่ในกล่องอยู่ดีนะ เอ้า เสียงน้ำหาย เฮ้ย เบียดอ่างเข้าไปอุด <chuckles> สวัสดีครับ พี่ชอบจังหวัดอะไร ชอบมุกดาหารครับ เป็นจังหวัดบ้านเกิดพี่เอง พี่ stream ครั้งแรก ครั้งแรกหรือเปล่า เฮ้ย บ่อยนะ stream บ่อย พี่เสียค่าอาหารเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดือนหนึ่งไม่ถึงห้าร้อยนะ ขนุนอยู่ไหนล่ะครับ อยู่กับโอกับเอ พี่ครับผมชื่อพี สวัสดีน้องพี อ่ะ ขนุนอยู่นี่ หือ ขึ้นขึ้น ขึ้นถ้วย ขึ้นถ้วย เออ กบตัวไหนกระโดดสูง กระโดดสูงก็ไอ้ห้าวกับ กับเบียดอ่างนี่แหละ สองตัวนี่แหละ พี่มีเต่าตัวนี้เหรอ เต่าตัวนี้ชื่อพาซับครับ ไปแล้ว เดินไปแล้ว เราไม่สนใจไง <chuckles> พี่อู๊ดลด ลดหุ่นยัง ยังเลย ลดไม่ทันแล้วมั้ง พี่มาเที่ยวนครศรีธรรมราช นะคะ อากาศดีมาก อืม อยากไปจังเลยอ่ะ กบตัวไหนกินเยอะที่สุด กบกิน ไอ้ช่วงนี้เหรอ ไอ้ห้าวก็กินเยอะ เยอะทุกตัวนะ ช่วงนี้ กระโดดสูงก็มีไอ้ห้าวนี่แหละ กับไอ้เบียดอ่าง ทำไมต้องขึ้นถ้วย เป็นที่พักเหนื่อย อ่า เรียกว่าเอามาให้กบพักเหนื่อยแล้วกันนะ น้องเดชาสวัสดีครับ กบพี่เคยกัดกันไหม เคยอยู่ครับผม กบตัวไหนที่ชอบกัดนิ้วไอ้ห้าวเลย ถ้าพี่ถึงหนึ่งล้านซับพี่จะทำอะไร ถึงหนึ่งล้านซับเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> ถ้ามันถึงก่อนค่อยคิด <chuckles> น้องแชท ผมชื่อแชทสวัสดีครับ ตัวไหนดื้อสุด ไอ้ห้าว <chuckles> นั่นๆๆเห็นไหม กระโดดดึงๆไอ้ห้าวเลย ทำไมพี่ไม่เลี้ยงงูหลาม กลัว กลัว พี่กลัวงู เอ้า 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 เบียดอ่างกับห้าวทะเลาะกัน มาแล้ว สวัสดีครับผม จะไลฟ์นานไหมครับแอด ไม่รู้เหมือนกันอยากให้นานไหม เอาสักยี่สิบนาทีไหม พี่มีกบไทยไหม กบไทยเป็นสีขาวครับ กบไทยเผือกเนาะ อ่า เอากี่นาที ให้ไลฟ์กี่นาทีดี กบน่ารักมากครับ ขอบคุณครับผม ชอบคลิปพี่มาก อุ๊ย ขอบคุณครับ ดีใจมากเลยได้ยินแบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจขนาดผมยังไม่ได้กดกระดิ่ง ทำไมเพิ่งรู้ว่าพี่สตรีม อ๋อ ใช่ ไปกดกระดิ่งให้พี่เกมด้วยนะ บางคนกดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อนๆนะ ไปกดยัง เอ้ย ไปกดกระดิ่งเลย <chuckles> สามสิบนาที เอาสักสามสิบนาทีเหรอ ดูก่อนนะครับผม <chuckles> พี่ครับ จิ้งจกเลี้ยงกับกบได้ไหม ไม่น่าได้ เบียดอ่างคือตัวไหน เบียดอ่างนู่นนู่นนู่น คือตัวนู่น เห็นไหม กดแล้ว อืม กบตัวไหนร้องวะ เมื่อกี้กบร้องนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ดู มัวอ่านแต่คอมเมนต์ไม่รู้กบตัวไหนร้อง ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห <laughs> สตรีมขนาดนั้นเลยเหรอ ผมกดติดตามพี่นายแล้ว ขอบคุณครับ สามสิบห้า นาที มีไหมกบไทยธรรมดาไม่มีครับผม พี่ชอบงูไหม ส่วนตัวชอบงูมาก พี่กลัวงู พี่กลัวงู แล้วพี่ทำงานอะไร ไม่ได้ทำครับ ตกงานโดนไล่ออก ผมเป็นเนื้องอกไงทุกคน เนี่ย ผมไปถ่าย เนี่ย เอ้ย ผมไปผ่าตัดมา แล้วก็ไปทำงานหนักเหมือนเดิมไม่ได้ไง หมดประโยชน์ <chuckles> หยอกหยอก เต่าไปแล้ว น้องเต่าไปแล้ว แล้วก็กำลังเดินมา เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูน้องเต่า ขอไปเซเว่นแป๊บได้เลย ขอดูอู๊ดหน่อย เต่าเดินมา ผมกดกระดิ่งติดตามทุกอย่างแล้ว ขอบคุณครับ เพื่อนๆฝากไปกดกระดิ่งด้วยนะ ใครที่ลืมกดกระดิ่งนะครับผม เวลามาสตรีมเนี่ยจะได้นั่งคุยกันยาวๆนะครับ ผมไปแล้วนะครับพี่ขอบคุณครับผม ตัวไหนคืออู๊ด นอนอู๊ดนู่น นอนอู๊ดอยู่นู่นนะครับผม มาทำงานที่นครศรีธรรมราชเงินเดือนดีมากเลย โอ้โห ไกลมากอะดิ <chuckles> ไม่รู้จะไปอยู่กินยังไง พี่ได้เรียนไหม พี่เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วยครับ เพิ่งเรียนจบ เพิ่งจบป.ตรีครับผม ทำงานส่งตัวเองเรียน ถ้าพี่ว่างเยอะ พี่ก็หนึ่งชั่วโมงเลย โอ้ พี่ไม่ว่างเยอะเท่าไหร่อ่ะ พี่ต้องไปตัดคลิปนะ คือตอนเนี้ยพอเราโดนไล่ออกจากงาน เราเรียนจบไม่มีงานทำอย่างเงี้ย เพื่อนทุกคนเขามีงานทำแรงกดดันมันก็เยอะ เราก็เลยต้อง active ตัวเองหน่อยว่า เนี่ยเราก็ทำ YouTube นะ เราก็มีตังค์นะ อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ยังไม่มีหรอก แต่ว่าเราก็ต้องสู้อ่ะ เพราะว่าเรา โอกาสเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่นซะทุกคนนะ แต่มันก็ต้อง มันก็ต้อง จะว่ายังไง โอกาสน้อยก็ต้องสู้เยอะ อ่า โอกาสเรามีน้อยเราก็ต้องสู้ให้มากกว่าคนอื่น เพื่อที่จะมีอะไรให้เท่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย กล้องพี่ไม่เห็นชัดเลย โอ้โห สนับสนุนหน่อยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสามารถสนับสนุนได้นะ ผมใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ ทั้งถ่ายทำและตัดต่อแล้วก็สตรีมนะครับผม ก็เลยไม่ มันก็เลยไม่ชัด ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ถ้ากล้องไม่ชัดนะ ผมไม่รู้ว่าผมว่ากดกระดิ่งแล้วทำไมมี อ๋อ ไม่รู้ว่ามีสตรีมเหรอ กดกระดิ่งแล้วใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้ กดแล้ว กดกระดิ่งกันแล้วใช่ไหม ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูเด้อ สู้ๆครับแอด ขอบคุณครับผม พี่จะลงคลิปวันไหนบ้าง ตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะ ผมลงคลิปนะ วันพุธ หกโมงเย็น วันศุกร์ หกโมงเย็น วันเสาร์ แปดโมงเช้า อ่า ลงคลิปนะครับผม พี่ชื่ออะไร ชื่อเกมครับ เดี๋ยวคุยกับพี่เสร็จหนูจะไปติดตามนะ ได้เลย พี่ชอบกบสายพันธุ์อะไรมากที่สุด ชอบ bullfrog horned frog เนี่ยครับ ห้าวไปไหน ห้าวนู่นนั่งอยู่นู่นนะครับผม สู้ๆครับพี่ขอบคุณครับ กดติดตามกดกระดิ่งแล้ว ขอบคุณครับผม สู้ๆครับ พี่ขอบคุณครับ อ่า อยู่กันกี่ <chuckles> พี่เลี้ยงกบมากี่ปี เลี้ยงมาสามปีครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่ปิดน้ำแป๊บนึง น้ำเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเดินมาปิดน้ำแป๊บนึง อยากเห็นหน้าพี่เอ้ย รอดูรอดูเดี๋ยวลงคลิป เดี๋ยวลงคลิปเห็นหน้า ชอบคลิปสั้นพี่มาก ขอบคุณครับ เออ ทุกคนฝากไปดูคลิปยาวด้วยนะ คลิปสั้นมันรายได้มันไม่มีเลยนะครับ คลิปยาวพอมีบ้าง หนึ่งล้านวิวอ่ะ คลิปสั้นอ่ะ ได้อยู่สามสิบบาทอ่ะ ของพี่อ่ะ แอดครับลงคลิปน้องกบเยอะๆเลยนะครับผม ผมแชร์ให้แฟนดูน่ารักดีขอบคุณครับผม พี่คิดว่าอู๊ดอ้วนไหมอ้วนมาก ผมจะติดตามพี่ยาวไปเลยฮะ ขอบคุณครับผม มีลูกกบสีดำไหมไม่มีเลย น้องขนุนว่ายน้ำเก่งจัง ผมดูทุกคลิปอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ไอ้จิ๋วไปไหน ไอ้จิ๋วเสียไปแล้วครับ มีเพื่อนเขาซื้อไปนะครับ ตอนนั้นผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอม จำเป็นต้องขายไอ้จิ๋วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้จิ๋วก็ไปสวรรค์แล้ว ยื่นโอตัวใหญ่มากเลย ตัวไหนซื้อมาตัวแรกเป็นอู๊ดครับ ได้อู๊ดมาตัวแรกครับผม ห้าวดื้อเต็มสิบ ให้เท่าไหร่ ให้สิบ <chuckles> ไม่หัก มีแล้วครับ กบพี่สวยมาก ขอบคุณครับผม อาร์ ไอ พี จิ๋ว แอดคิดว่าคนดูส่วนใหญ่ช่วงอายุเท่าไหร่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> อาจเป็นเด็กหรือเปล่า เป็นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย เด็กวัยรุ่นหรือไม่ก็คนที่แบบมีวัยทำงานก็จะมีคนที่ทำงานเครียดๆมากๆ อยากจะหาอะไรผ่อนคลายเข้ามาดูน้องกบเห็นน้องกบน่ารักอย่างเงี้ยเขาก็ดูนะ พี่อายุเท่าไหร่ อายุยี่สิบห้าครับ พี่ชื่ออะไร ชื่อเกมครับ เลี้ยงมาสามปีแล้ว ผมเอ ผมสิบห้าเอง ผมสิบสามเหรอ อ่า ตัวใหญ่สุดพี่ พี่อยู่โรงเรียนอะไร ตอนเรียนใช่ใช่ไหม โรงเรียนดอนตาลวิทยาครับ แต่จบป.ตรีที่มหาลัยธนบุรี ขอดูพุงพี่เบิ้ม พี่เบิ้มอยู่นู่นนะครับ ไม่อยากขยับเยอะ กลัวโทรศัพท์จะสั่นนะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัด อยากเห็นกบว่ายน้ำ <chuckles> อันนี้ว่ายน้ำ อายุสิบเอ็ด อ๋อ มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย โอเค พี่เกมจะได้ยิงเป้าหมายถูกนะ ถ้ามีเด็กๆดูเยอะอะไรเงี้ย ขอถามตรงๆ พี่กบตัวใหญ่ขี้มากสุดครับ กบตัวไหนอึ โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อึพอๆกันนะ เพราะว่าให้อาหารก็ให้พร้อมกันอย่างเงี้ย พี่เลี้ยงกบตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้ยี่สิบห้า เลี้ยงตอนยี่สิบสอง ตัวไหนอายุเยอะสุดอู๊ดครับ ทำไมโอนิ่งจัง <chuckles> ผมสิบห้าจะสิบหกแล้วน้องแคะ <coughs> ไอ้ห้าวกัดเจ็บไหมเจ็บครับ ผมสิบเอง หนูเก้าเอง อืม ช่องพี่เกมเป็นช่องรวมเด็กๆเลยนะเนี่ย <chuckles> ใกล้จะ ยี่สิบห้า นาทีแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่เกมจะต้องไปตัดคลิปต่อนะครับผมแล้วก็โทรศัพท์ตอนนี้แบตขึ้นเตือนนะครับ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ stream ได้ไม่นานเนาะเพราะว่าพี่เกมถ่ายคลิปถ่ายคลิปเสร็จ ก็มานั่ง stream ต่อเลยนะครับ พี่คะเลี้ยงกบแบบธรรมดาธรรมชาติธรรมชาติไหมมันไม่ได้ครับพวกนี้อยู่ในธรรมชาติประเทศไทยไม่ได้นะน้องจะตาย <chuckles> ทำไมพี่ถึงชอบเลี้ยงกบมันน่ารักครับเลี้ยงกบแล้วสบายใจดี หนูให้ทายอายุอายุเท่าไหร่สิบสองหรือเปล่า อ่าน่ารักมากพี่ชายขอบคุณครับไอ้แคะไปไหนไอ้แคะ อยู่ข้างในครับผม ตัวไหนอ้วนสุดอู๊ดครับมือถือสู้ชีวิตของ <chuckles> ขอบคุณครับกบตัวไหนใหญ่สุดในบ้านอู๊ดครับเอ้ยโอครับผม ผมแก่สุดผมสิบเจ็ดดูกบแล้วมีความสุขขอบคุณครับหนูสิบเอ็ดจะยี่สิบสองแล้วค่ะน่า น่ากินทุกตัวเลยพี่เบิ้มเหมือนจะตัวใหญ่ไปแล้วนะครับครับผมไป ทุกคนครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะเพราะว่าแบตผมหมดแล้วเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือนนะครับผม เดี๋ยววันหน้าเนาะ เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ถ้าว่างนะครับเดี๋ยวมา stream นะครับผมอาจจะ มันไม่ชัดนะทุกคนเราไม่รู้จะแก้ปัญหานี้กันยังไงนะกล้องมันไม่ชัดเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะ ไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม